สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะและนะคะถ้าใครอยากดูดวง add ไลน์ตามนี้เลยนะคะถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนดีๆแน่นอนค่ะเพราะว่าอะไรคะพระโคพระโคกินน้ำนะคะแล้วก็หญ้าแล้วก็เหล้านั่นเองนะคะเป็นนิมิตหมายอันดีเรื่องเศรษฐกิจนะคะทุกคนมาค่ะนะคะวันนี้นะคะเศรษฐกิจก็คือจะเป็นธุรกิจเทาๆนะคะที่จะเจริญรุ่งเรืองเราพูดได้แค่นี้นั่นเองนะคะมันมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เรารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาบอกคุณมันถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะได้รับรู้ความจริงสักทีความจริงบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่รู้นั่นเองและนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้ความลับครั้งนี้นั่นเองนะคะเหมือนกับว่าคุณได้เจอจิ๊กซอว์ที่สำคัญในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะนี่คือนะคะครูครูบาอาจารย์นะคะรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะหานะคะที่คุณจะได้พบเจอจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุดของคุณนั่นเองนะคะนี่คือนะคะสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เข้ามาประทับณช่วงเวลานี้มาสื่อถึงคุณถึงเวลาแล้วนะคะที่ความลับของคุณที่ปิด ที่ถูกปิดบังมานานจะได้รับการเปิดเผยสักทีจิ๊กซอว์ในชีวิตคุณนั่นเองนะคะถึงเวลาที่คุณจะได้พบจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในชีวิตคุณเพื่อจะนำพาให้คุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทางด้านการเงินการงานความรักสุขภาพร่างกายนั่นเองค่ะและนี่คือจิ๊กซอว์ที่สำคัญคือเรื่องอะไรคะ ขอบคุณค่ะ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 นี่คืออะไรคะจิ๊กซอว์ตัวสำคัญถึงเวลาแล้ว นะคะที่ครูครูบาอาจารย์บอกว่าจิ๊กซอว์ตัวสำคัญณครั้งนี้ที่คุณจะได้เจอณเร็วเดียวนี้คือจิ๊กซอว์ทางด้านการเงินคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะนี่ค่ะนี่คือจากคิงนะคะคุณเห็นไหมคะนี่คือคิงถือคิงถือเหรียญนะคะ King of Pentacles การเงินการงานของคุณจะสะพรั่งณเร็ววันนี้ในปีนี้แน่นอนรอช่วงเวลาดาวตีเทพย้ายทั้งสามดวงนะคะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนผ่านและเปลี่ยนไปในทางที่ดีนั่นเองธุรกิจค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองธุรกิจการค้าขายครั้งนี้จะมีการเป็นธุรกิจแบ็คหลังเป็นเบื้องหลังนั่นเองนะคะและนี่คือนะคะ คิงถือนะคะ คิงถือเหรียญ และนี่คืออะไรคะ นี่คือห้าเหรียญสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอย ความลับที่นะคะ ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมาบอกคุณ คุณเห็นไหมคะ คุณเห็นมือ มือ มือ คุณขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วนี่คือคุณได้ถูกปลดล็อกออกมาจากนะคะ ความขาดแคลนอีกไม่นานนะคะ นี่คือเหรียญจากฟากฟ้าส่งลงมาให้คุณคุณนะคะ นี่ค่ะนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา จิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่คุณจะได้รู้ณค่ำคืนนี้คือจิ๊กซอว์ทางด้านการเงินเป็นอันดับหนึ่ง ความลับนะคะ ที่ครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่กำลังมาหนุนดวงชะตาคุณอยู่ณช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนรัฐไหนก็ตาม หรือว่าอยู่ในเมืองไทยก็ตาม ถ้าคุณได้เข้ามาดูให้คุณได้รู้เลยว่าจิ๊กซอว์ตัวสำคัญของคุณกำลังเปิดออก คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง การเงินจะเข้ามานั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณค่ะมาค่ะ นับจากนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้หลุดพ้นคือในเรื่องนะคะ ความขาดแคลน การเงินจะไม่ขาดสภาพคล่องอีกต่อไปนั่นเองนะคะ แม้ว่าธุรกิจบางธุรกิจนั่นคือการปรับตัวนะคะ ธุรกิจบางธุรกิจไม่สามารถปรับตัวได้ ก็คือจะต้องนะคะ เดินออกไป แต่คุณสามารถปรับตัวได้ เพราะว่าคุณคุณหาจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่ครูครูบาอาจารย์มาบอกนั่นเอง มาต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือนางฟ้าชีวิตใหม่ของคุณ นางฟ้าชีวิตใหม่ตรงกับหน้าปกคุณเห็นไหมคะ นี่คือตรงกับหน้าปกเป็นนิมิตหมายอันดี เดอะสตาร์ ธุรกิจใหม่งานใหม่ที่คุณกำลังวางแผนและลงมือทำให้นะคะ ลงมือทำได้ทำกระทำได้เลยนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ยิ่งหลังจากนี้นะคะ เมื่อดาวตีเทพนะคะ เคลื่อนย้ายพร้อมกัน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมาก และพระราหูนะคะ พระราหูมาอย่างรวดเร็ว พระราหูช่วงนี้สถิตแรงมาก เพราะท่านมาบอกว่า ฉันเป็นราหู ฉันก็มาแบบยิ่งใหญ่ ฉันจะไม่ให้ใครมาเหนือฉันได้ นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วเข้าสู่ธาตุลม แล้วอีกอย่างดาวพฤหัสก็จะเข้าสู่ธาตุลมเหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่คือธุรกิจงานใหม่ๆ ความผันผวนในชีวิตคุณ สิ่งที่คุณ บางคนไม่อยากเป็นฟรีแลนซ์นะคะ อยากรับเงินเดือนประจำ บางทีคุณอาจจะได้มาทำงานฟรีแลนซ์มาก่อตั้งบริษัทของคุณเอง นั่นเองนะคะ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้นะคะ คุณพยายามศึกษาหาความรู้แล้วชอบส่วนไหน ดึงศักยภาพตัวเองออกมา จิ๊กซอว์ตัวสำคัญของคุณได้เปิดออกมาให้คุณได้รับแล้ว รู้แล้ว ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ อ่า เขาเรียกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขให้ดึงศักยภาพตัวเองขึ้นมาตัวตนของคุณขึ้นมา ช่วงปีนี้ โคตรดี แม้ใครจะบอกว่าไม่ดีไม่ใช่เลยค่ะ ปีนี้โคตรดี ปีแห่งการเริ่มต้นเหมือนถั่วงอก ตัวคุณเหมือนถั่วงอกที่ถูกฟูมฟัก ตัวคนนะคะ ฟูมฟักแล้วมันก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนั่นเอง นี่แหละค่ะ เป็นนิมิตหมายอันดี พืชพันธุ์ ธัญญาหาร จะรวมสมบูรณ์น้ำท่า กินเหล้าหมายถึงว่าการคมนาคม การทำธุรกิจค้าขายกับต่างประเทศ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เหล้าคือสุรายาเมา นั่นแหละค่ะ เป็นเรื่องนะคะ เป็นเรื่องของสีเทาๆ จะมีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณ โอ้โห ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ เราบอกเลยว่านะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรนับจากนี้ให้คุณ ให้คุณขอให้คุณได้ลงมือทำเท่านั้น อย่าแค่ว่ารอรอ รอ รอความพร้อม เรายังไม่พร้อม เรายังไม่กล้าออกหน้าสื่อ เรายังไม่กล้าไปติดต่อนู่นไปติดต่อนี้ ลองสักครั้งหนึ่ง ลองก้าวขาออกจากบ้านคุณดู ลองก้าวขาออกไปตามที่ต่างๆ ถ้าคุณไม่กล้าคุยกับใคร ให้คุณ ลองคุยกับพนักงานร้านกาแฟดูนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นการทำ relationship ที่ดีที่สุดนะคะ เมื่อคุณกล้าคุยกับพนักงานร้านกาแฟ คุณจะได้รู้ว่า อ๋อ ร้านกาแฟก็เป็นคู่ค้าของคุณคนหนึ่ง นั่นเองนะคะ ความสามารถของคุณมีล้นเหลือ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ อันนี้คือ King of Cup ธุรกิจการงานของคุณที่คุณวางแผนไว้ ถ้าคุณได้ลงมือทำโปรเจกต์ต่างๆ ความสำเร็จของคุณกำลังจะก้าวมาสู่คุณ ณ ปีนี้และปี สองพันยี่สิบแปด ยิ่งจะเจริญรุ่งเรืองช่วงเนี้ย ให้คุณเร่งมือทำ และที่สำคัญอย่าลืมสวดมนต์ภาวนาทำบุญทำทานตามกำลังความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ และนับจากนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โชคมาหาคุณ โชคลาภค่ะ คุณจะมีโชคลาภเข้ามา โชคลาภจะทำให้คุณปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โชคลาภครั้งนี้นะคะ โชคลาภอาจจะเป็นโปรเจกต์ อยู่ดีๆ คุณก็ได้รับโปรเจกต์ชิ้นใหญ่ จากที่แบบว่าโปรเจกต์นี้แค่พันล้าน คุณอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้า เป็นสามเท่า เป็นหกเท่า เป็นสิบเท่า ก็ขึ้นอยู่กับคุณ นี่คือโชคลาภ หรือจะเป็น เป็นโชคลาภแบบฟลุกๆ ขึ้นอยู่โชคลาภครั้งนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของคุณว่านะคะ บุญของคุณมีแค่ไหน คุณเคยเติมบุญให้ตัวเองหรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่คุณเคยเติมบุญให้ตัวเอง เมื่อนั้นนะคะ สิ่งต่างๆจะเข้ามาหาคุณ เพราะจิ๊กซอว์ตัวสำคัญของคุณได้เปิดแล้ว นี่คือสิ่งที่เทพเทพดานะคะ ครูบาอาจารย์เบื้องบนส่งมาให้คุณว่าถึงเวลาที่ท่านจะมอบจิ๊กซอว์ตัวสำคัญนี้ส่งมาให้คุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 มันถึงเวลาของคุณต่างหากเล่านะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านปาประทานให้ Page of Cup นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนามันจะมาเร็วมาก ขอให้คุณตั้งใจและลงมือทำ อย่าอ่อม อย่ายมนะคะ อ่อมยมได้ แต่นะคะ อย่า อย่าอ่อม อย่ายมนาน ทุกเวลามีค่า ทุกนาทีมีค่า ชีวิตเรามันสั้นนักนั่นเองนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่านี่แหละถึงชะตาของคุณแล้ว ถึงเวลาของคุณแล้ว เมื่อคุณได้ฟังคลิปหลายๆคนหรืออะไรก็ตาม ที่เขาบอกว่าดีอย่างงู้น ดีอย่างนี้ ให้คุณได้ลงมือปฏิบัติ คุณอย่านั่งเฉยๆนะคะ อย่านั่งมโน ถ้านั่งมโน สิ่งต่างๆ ครูครูบาอาจารย์ต่อให้ท่านมาส่งถึงคุณเบื้องบนต่อให้มาเสิร์ฟถึงหน้าคุณแต่คุณไม่ลงมือทำ สิ่งนั้นก็ไม่สามารถเป็นไปได้นั่นเองนะคะ โลกไม่ได้ใจดีกับคุณ โลกจะใจดีกับคุณเมื่อคุณกล้า เมื่อคุณลงมือทำเท่านั้นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และมันจะมาเร็วมาก สิ่งที่คุณวางไว้ สิ่งที่คุณคิดไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นี่คือนะคะ Knight of Swords ธุรกิจการงานของคุณจะมาเร็วมาก สิ่งที่คุณปรารถนา และมันจะมาเร็ว ประสบความสำเร็จเร็วนะคะ เพราะว่าเป็นนะคะ คนที่มีสมมุติว่าถ้าคุณอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย คุณจะมีความกระฉับกระเฉงแบบ อู้อยากลงมือทำ อยากให้เสร็จเร็วๆ บางคนนะคะ คนจีนบางคนเขาจะนะคะ ใช้คนที่ฉลาดทำงาน บางคนคนฉลาดเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ขี้เกียจ แต่ขี้เกียจแต่เขาจะรีบทำงานให้เสร็จ นี่แหละค่ะ Knight of Swords นั่นเองนะคะ ความสำเร็จเมื่อคุณลงมือทำ คุณอยากให้งานเสร็จ เมื่องานเสร็จคุณต้องให้รางวัลกับชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ แล้วนี่คือผลตอบแทนที่คุณจะได้มานั่นเองต่อค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อะไรคะ โฟ นะคะ ในเรื่องบางเรื่องนะคะ เรื่องบางเรื่องที่คุณกำลังทุกข์ใจอยู่นี่ Four of Swords นะคะ มีปัญหากับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถบอกใครได้ ให้คุณเข้าใจตัวเองแล้วนะคะ เมื่อเข้าใจตัวเองว่า เฮ้ย ทุกคนมันก็เจอ คนอื่นเขาเจอกว่าเรา คนอื่นไม่มีข้าวทาน คนอื่นนะคะ แทบจะไม่มียารักษาโรค นั่นเองไม่มีเงินซื้อนะคะ ไม่มีเงินซื้อข้าว ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นแบบนี้คะนะคะ เพราะบางคนคิดด้อยค่าตัวเองว่า อุ๊ย ทำไมฉันเกิดมาเป็นอย่างนี้ ทำไมฉันเป็นแบบนี้ ฉันเป็นแบบนี้นะคะ คุณลองไปเซเว่น หรือคุณลองไปร้านชำนะคะ จะมีคนงานก่อสร้างหรืออะไรก็ตาม เขามีเงินแค่ ยี่สิบ บาท รู้ไหมคะ ถ้าซื้อข้าวข้าวมันก็แพงใช่ไหมคะ เขาซื้อแซนด์วิชที่ละ อ่า ห้าบาทนะคะ แล้วก็นมกินเพื่อนะคะ ให้เขาอยู่รอด อยู่รอดในการ เนื่องจากเขาเป็นคนชาวต่างชาติใช่ไหมคะ คน ใช้แรงงานนะคะ เขากินเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เขาอิ่มนะคะ แล้วเขาให้มีแรงค่ะ ต่อสู้เงินที่เขาเก็บไว้ เขาจะได้ส่งไปให้ลูกเมียของเขานั่นเอง และนี่คือถ้าคุณคิดว่าตัวเองคุณแย่แล้ว ให้มองคนที่แย่กว่าคุณ แล้วลุกขึ้นมาค่ะนะคะ แต่นี่สี่ดาบนะคะ สี่ดาบหมายความว่าสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ให้คุณคิดวิเคราะห์ว่าเหตุผลหาเหตุผลว่า เอ้ย ทำไมคุณถึงเจอช่วงนี้โจเจอพลังงาน drop ๆ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดังใจ แล้วลุกขึ้นมาใหม่นะคะ เมื่อเรามีลมหายใจ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ให้คุณลุกขึ้นสู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณลุกขึ้นสู้ รางวัลแห่งชัยชนะ รางวัลแห่งความสำเร็จก็จะกลับมาหาคุณนั่นเอง เมื่อไหร่ที่นะคะ โลกจะไม่ โลกจะไม่รักคุณ เมื่อคุณอ่อม เมื่อคุณยม โลกจะกัดกลับหันแสงมาหาคุณ เมื่อคุณมีความกล้า มีความทะเยอทะยาน แม้อุปสรรคขวางหนาม จะมากมายขนาดไหนก็ตาม นั่นเองค่ะ และนี่คือเมื่อคุณได้ฝ่าฟันได้เรียนรู้ นะคะ ปัญหาที่คุณเจอแล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณจะได้รับนะคะ ถ้าคุณไปสอบอะไรนะช่วงเวลานี้นะคะ โอกาสใหม่ๆ แต่คุณจะต้องลงมือทำอ่านหนังสือ ไม่ใช่ว่าแม่หมอบอกว่าสอบได้ แต่คุณไม่อ่านหนังสือไม่ทำ <laughs> ขอโทษค่ะนะคะ ทุกคนเมื่อกี้แม่หมอจัดไม่ดีนะคะ มันล้ม นะคะ แล้วนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้มา ความสำเร็จคือความพยายาม ความพยายามจะนำพาให้คุณนะคะ ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง ถ้าคุณไม่ล้มเหลว คุณจะไม่เห็นเส้นชัย ถ้าแผน A มันไม่ work ให้ใช้แผน B อย่าลืมว่าพยัญชนะนะคะ ภาษาอังกฤษมีตั้ง ยี่สิบห้า ตัว เพราะฉะนั้นถ้า A มันไม่ work ให้ใช้แผน B B ไม่ work ใช้ C นั่นเองนะคะ ไม่มีใครประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก ทุกคนก็เจอความล้มเหลวมาเหมือนกัน แม่หมอก็เจอความล้มเหลว กว่าจะมาเป็นแม่หมอ แม่หมอก็เป็นอาจารย์เสร็จแล้วมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นหมอก็เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นความล้มเหลวทำให้เราเป็นคนกล้า ให้เรากล้าสู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือความสำเร็จที่นะคะ ความพยายามของคุณเกิดขึ้นด้วยตัวคุณเอง สิ่งที่ครูครูบาอาจารย์มาส่งจิ๊กซอว์ให้กับคุณ เมสเสจให้กับคุณได้รู้ในครั้งนี้ก็คือ เมื่อคุณลุกขึ้นมา ล้างหน้าล้างตาเปลี่ยน reset ตัวเอง เปลี่ยน mindset ตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือความสำเร็จชื่อเสียงนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ บางคนนะคะ สามดาบนะคะสามดาบความผิดหวังเสียใจนะคะถ้าคุณเจอปัญหานะคะมันยังไม่ประสบความสำเร็จในชื่อเสียงนะคะมันอาจจะแบบเอ้ยให้คุณเย็นให้พอรอให้เป็นนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณเจอตอนนี้คุณอ่อมคุณยมมากกับเรื่องบางเรื่องซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่ให้คุณลุกขึ้นมาเพราะอนาคตข้างหน้าคุณจะมีความสุขในวันนี้หรือคุณจะมีความสุขในนะคะคุณมีความสุขในวันนี้แต่อีกสิบปีข้างหน้าคุณมีความทุกข์หรือคุณมีความทุกข์นะคะสลัดความทุกข์ออกไปแล้วลุกขึ้นสู้แล้วอีกสิบปีข้างหน้าคุณเป็นคนที่คนอื่นต่างมาขอนะคะข้อมูลว่าทำไมคุณเก่งจังเลยคุณล้มแล้วคุณลุกได้ณตอนนี้ให้คุณลุกขึ้นมาแล้วเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเขามาถามคุณในอีกสองปีข้างหน้าหรือสามปีข้างหน้าว่าคุณประสบความสำเร็จได้อย่างไรตอนนี้คุณอาจจะทุกข์ใจหรืออะไรก็ตามแต่อีกสามปีข้างหน้าสี่ปีข้างหน้าคุณจะให้คนอื่นเขาเข้ามาถามคุณว่าคุณทำอย่างไรคุณถึงประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ The Wheel of Fortune นะคะเปลี่ยนพลังงานนะคะคุณจะมีโชคลาภการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้เมื่อดาวตีเทพทั้งสามดวงนะคะเมื่อดาวตีเทพทั้งสามดวงเคลื่อนย้ายนะคะดาวพฤหัสเข้าสู่เข้าสู่ราศีมิถุนแล้วก็ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนั่นเองนะคะนะคะดาวตีเทพทั้งสามตัวย้ายชีวิตคุณจะมีการผลัดเปลี่ยนเหมือนชีวิตที่ผลัดใบนะคะชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นโชคลาภสิ่งที่คุณปรารถนาความสุขขอให้ช่วงนี้คุณปรับจูนพลังงานของคุณให้ดีเตรียมรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองแต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาไม่มีทางมาค่ะนะคะขอให้คุณมีคลื่นพลังงานที่ดีเท่านั้นนะคะบอกตัวเองฉันเป็นคนมีความสุขแล้วก็กอดตัวเองในทุกๆวันเวลาของคุณมีค่าเวลามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วทุกอย่างคุณจะมีความสุขครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้วันนี้ให้มันผ่านไปนะคะแล้วเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำพาให้คุณมีความสุขครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขในรอบสิบปีนั่นเองค่ะนี่คืออะไรคะ ครอบครัวของคุณถ้าคุณเป็นคุณแม่นะคะนะคะลูกคุณอาจจะทำให้คุณเสียใจ แม่ก็ยังไงก็คือแม่นั่นเองโอบอุ้มลูกตลอดเวลาและลูกนะคะเขายังไงก็คือลูกนะคะลูกจะเห็นว่าคุณรักเขาขนาดไหนนะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่แม่มีให้กับลูกครอบครัวของคุณจักรวาลมองเห็นทุกสิ่งมองเห็นเบื้องบนมองเห็นแล้วนั่นเองนะคะในสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำณในตอนนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะนะคะนี่คือจิ๊กซอว์สำคัญที่คุณจะได้รับณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะนะคะนี่คือความสุขต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเราบอกเลยว่าถ้าใครไปสอบราชการนะคะถ้าเป็นผู้ชายอายุนะคะธุรกิจการงานนะคะยี่สิบห้าปีขึ้นไปนะคะคุณไปสอบราชการหรือนะคะคุณทำราชการหรือคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ธุรกิจของคุณเตรียมตัวได้รับความสุขสิ่งที่คุณเจอมาณวันนี้หรือว่าในช่วงเวลาปีสองปี นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้ธุรกิจการงานของคุณประสบความสำเร็จคุณอาจจะล้มเหลวนะคะแต่คุณก็ลุกขึ้นสู้เพื่อครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะนี่คือความสำเร็จนะคะช่วงจังหวะเวลารอรอไม่เกินสี่วันรอไม่เกินสี่สัปดาห์นะคะชีวิตการงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนั่นเองนี่ค่ะนี่คือจิ๊กซอว์นะคะชิ้นสำชิ้นสำคัญที่นะคะครูรุครูบาอาจารย์นะคะเทวดาเบื้องบนส่งมาถึงคุณนั่นเองนะคะ นะคะนี่คือการเปลี่ยนผ่านการงานของคุณ นะคะ Ten of Wands นะคะงานจะหนักมากคุณจะได้งานคุณจะเข้ามาเข้ามาแต่งานนี้เข้ามาแต่ก็ระวังนะคะว่างานมันเยอะมันเข้ามาเยอะมันอาจจะมีข้อผิดพลาดนั่นเองนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ถ้าใครนะคะรับราชการหรือว่านะคะทำงานเอกชนหรืออะไรก็ตามคุณจะได้เจองานเยอะมาก จงทำหน้าที่ในตำแหน่งที่ตัวเองได้รับถ้าคุณนะคะเป็นลูกน้องเขาอย่าไปรับงานเพิ่มนะคะเรารับเงินเดือนเท่านี้เราก็ต้องทำในหน้าที่นี้ตอนคุณสมัครคุณก็สมัครในตำแหน่งนี้ไม่ใช่คุณสมัครในตำแหน่งทั่วไปนั่นเองนะคะจำไว้ค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะแล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมแต่ถ้าคุณ ในเรื่องคดีความคุณเหมือนจะไม่ชนะรอให้ช่วงดาวตีเทพผ่านไปก่อนหรือเรื่องการสอบหรืออะไรก็ตามนะคะที่คุณเจออยู่ปัญหาที่คุณเจออยู่ธุรกิจที่คุณเจออยู่ณขณะนี้ช่วงดาวตีเทพเปลี่ยนผ่านชีวิตคุณจัดติกนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆคุณจะได้รับความยุติธรรม จากเทพเบื้องบน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน จากกุศลบุญบารมี ชื่อเสียงของคุณจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง จิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่นะคะ เบื้องบนส่งมาให้คุณ ณ ช่วงเวลานี้เป็นจิ๊กซอว์ที่โคตรจะสำคัญในชีวิตคุณ คุณโชคดีแค่ไหนที่คุณได้เจอจิ๊กซอว์ตัวนี้ จิ๊กซอว์ที่ทำให้คุณได้หลุดพ้น คุณจงชมตัวเองวันนี้อะชมตัวเองได้แล้ว นั่นเองแล้วยิ้มให้กับตัวเอง เพราะว่าคนที่อยู่กับคุณเวลาคุณร้องไห้ ก็คือคนที่อยู่หน้ากระจกของคุณนะคะ คนที่เวลาคุณมีความสุข ก็คือคนที่อยู่นะคะ ตรงหน้ากระจกของคุณ ลองกอดเขา ลองถามเขาสิคะว่านะคะ เขามีความสุขไหม เวลาร้องไห้ไม่มีความสุข ถ้าไม่มีความสุขจะร้องไห้ทำไม ก็ต้องยิ้ม เพราะว่าเราก็เคยเจอแบบนี้มาเหมือนกัน เราถึงพูดได้ เราถึงเข้าใจความรู้สึกของทุกคน นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เราพูดได้เพราะอะไรคะ เพราะเราเคยเจอมาแล้ว และนี่คืออะไรคะ คุณรักตัวเอง ความรักก็จะมา เมื่อคุณรักตัวเองเป็นความสุขก็จะเข้ามาหาคุณ ความขาดแคลนจะได้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณ การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ ครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุข แต่ถ้าใครเป็นโสด คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ เดือนตุลาคมเดือนตุลาคมพ่อแม่พี่น้องจ๋า คุณจะได้รับความยุติธรรม ความรัก ความสุขนั่นเองนะคะ ถ้าใครมีความรักนะคะ คุณจะได้เจอนะคะ ถ้าใครเป็นคนโสดนะ ความรักจะเข้ามาหาคุณในเดือนตุลาคม นั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครที่มีครอบครัว ครอบครัวของคุณจะเริ่มมีความสุขหลังจากดาวตีเทพผ่านเข้าไปนะคะ เลื่อนผ่านไปนั่นเองค่ะ มาต่อค่ะ เดี๋ยวนะคะ The Death The Death The Death ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมแม่หมอถึงดูนานใช่ไหมคะ ระหว่าง Devil กับ The Death อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเราก็เพราะว่าไพ่นานๆเราจะเอาไพ่อันนี้มาเปิดนะคะ นี่คือ The Death การเปลี่ยนผ่านชีวิตใหม่ความสุขครั้งใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ เตรียมรับหรือยัง คุณพร้อมหรือยัง คลื่นพลังงานคุณดีหรือยัง พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนผ่านเร็วมากไม่เกินสี่วันนั่นเองนะคะ อย่างช้าสุด อย่างช้าสุดก็คือสี่สัปดาห์นะคะ ช่วงแห่งการเวลาดาวตีเทพเปลี่ยนผ่านเข้ามานั่นเองนะคะ The Death มันจบแล้วค่ะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอปัญหาเรื่องครอบครัวของคุณ จิ๊กซอว์ที่สำคัญในชีวิตที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมาให้คุณนั่นเองนะคะ แล้วนับจากนี้สิ่งดีๆให้คุณรู้ไว้ว่า The Death มาเพื่อเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สาธุ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือสิบนะคะ นี่คือสิบ สิบเหรียญนั่นเองนะคะ Ten of the Cups การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จากคุณที่ขัดแคลน จากที่ความขัดแคลนขัดสนเหลือเกินแม้คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ แม้คุณจะมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหน สภาพคล่องการเงินของคุณก็ยังมีขาดสภาพคล่องอยู่ นับจากนี้โชคชะตาจิ๊กซอว์ตัวสำคัญจะนำพาให้คุณได้มีความสุขความอุดมเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ เมื่อกี้แม่หมอจัดไฟมันก็ยังมีแสงอยู่นะทุกคนนะคะ มาค่ะ นี่คือนะคะ The Death The Death มาเพื่อเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ จิ๊กซอว์ตัวสำคัญของคุณสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณจะได้ปลดล็อก จิ๊กจิ๊กซอว์ตัวสำคัญสิ่งที่เทวดาเบื้องบนนะคะครูครูบาอาจารย์หรืออะไรก็ตามแต่ในสิ่งที่คุณศรัทธากำลังจะมาบอกความลับของคุณสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไรคะ เงินค่ะ นะคะ ความสำเร็จของคุณกำลังจะเกิดขึ้นทางด้านการเงินเงินสิบเหรียญนี้เกิดจากนะคะ ความพยายามความสามารถและโชคลาภทางด้านการเงิน โชคลาภแบบไหนคะแม่หมอ โชคลาภแบบฟลุกๆก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองค่ะนะคะ ขออีกสักใบได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือความสุขไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ ความสุขของเรา ความสุขของคุณจะก้าวเข้ามาหาคุณ ถ้าเราเปิดอีกมันก็จะมีแต่เงิน เงิน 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 เพราะจิ๊กซอว์บอกตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าชีวิตชะตาของคุณที่เราพูดตั้งแต่แรกว่านะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นะคะ ครอบครัวของคุณผู้ชายหรือผู้หญิง เนี่ยค่ะ คุณต้องทำตัวให้สวยงาม คุณจะสวย คุณจะพาวมากยิ่งขึ้น นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง คุณจะมีเสน่ห์ คุณจะมีออร่า ปรับลุคตัวเอง คุณจะเจอคู่รัก ถ้าใครเป็นโสดนะคะกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จิ๊กซอว์มาเพื่อเปิดเผยความลับให้คุณได้รับการเงินนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยธุรกิจการงานของคุณ นับจากนี้นี่คือสิบ สิบเหรียญ และนี่คือเก้าเหรียญ คุณจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ผีเสื้อตัวใหม่ของคุณกำลังเกิดขึ้น คุณเห็นรูปผีเสื้อไหมคะ เนี่ยค่ะ ธุรกิจค้าขาย ค้าขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ค่านายหน้า ค่าประกันอะไรต่างๆ คุณจะทำได้ และคุณจะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆ ความสำเร็จของคุณ คุณทำธุรกิจอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง นั่นเอง จิ๊กซอว์ความลับที่นะคะ ครูครูบาอาจารย์หรือเบื้องบนส่งมาถึงคุณ คุณกำลังจะหาเจอคือความลับ ทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ ที่มาเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับสุขล้วนๆสุขเหลือ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะวางไว้ตรงไหนนะคะ จิ๊กซอว์ตัวนี้มาเพื่อเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ ทุกคนเราขอวางแบบนี้มองเห็นไหม เพราะว่าเมื่อกี้มันมีแสงเราก็เลยเนี่ยค่ะนะคะ เปลี่ยนแปลงจากนะคะยาจกเป็นคนรวยแล้วคู่ครองของคุณก็จะมีแต่ความสุข ครอบครัวของคุณจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานของคุณ จิ๊กซอว์ที่ครูรุครูบาอาจารย์มาส่งถึงคุณนี้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้มีแต่ความเฟื่องฟูเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาเพื่อเปลี่ยนแปลงให้ครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นั่นเองวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ